ชีวิตก็ล่วงเลยไป วันหนึ่งวันหนึ่งแต่ละวันแต่ละวันนะ วันคืนล่วงไปล่วงไปนะ บัดนี้แต่ละท่าน ได้มรรคได้ผลมากน้อยเท่าไหร่ก็ตรวจสอบดูตนเองเนาะ เราอยู่ด้วยกัน ก็เป็นสิ่งที่จะ ทำให้ได้เห็นอาการทางจิต ได้ชัดมากขึ้น ไม่เหมือนอยู่กับ ต้นไม้ แต่ถ้าอยู่กับคนก็จะทำให้ได้เห็นอารมณ์ซึ่งกันและกัน เราก็อาจจะไปกวนอารมณ์คนอื่นไปบ้าง คนอื่นก็อาจจะมากวนอารมณ์เราบ้าง กวนไปกวนมากวนไปกวนมาก็ คุมซึ่งกันและกันนะ ก็จะได้ประโยชน์ จาก สิ่งที่คิดว่า แรกๆมันดูเหมือน ไม่มีค่าแต่มันก็จะมีค่า ถ้ามีปัญญาเข้าไปอ่านดูอารมณ์นะ ที่มันความขัดแย้ง เกิดขึ้นในขณะนั้นๆก็รู้สึกว่ามันก็จะทำให้เกิด ปัญญามากขึ้นจากปัญหานะ เรียกว่าแก้ปัญหาได้ ด้วยปัญญา อย่างสัมมาทิฏฐิ ที่มี ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งฟังและกัน เขาเรียกว่าอารุ่มอร่วยกันนะ รับฟังซึ่งกันและกันตรงจุดนี้ ใครยอมได้คนนั้นแหละชนะอย่างเงี้ย ใครยอมได้คนนั้นแหละชนะ อย่างที่เป็นข่าวเมื่อเช้าเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย นายแพทย์เหรียญทองเนาะ กับสสสิริเนี่ย ศิระ ใครยอมก่อนคนนั้นแหละชนะ นี่แหละ ดีต่อดีไง คนเราดีตอนนี้ การยึด มันก็ยากนะ ที่จะมองเห็น เราจะทำยังไงทำให้ทิฏฐิของเราเพิ่มขึ้น ก็คือปรโตโฆสะ กับโยนิโสมนสิการ ทั้งสองท่านเนี่ยท่านใดจะมีปรโตโฆสะก่อนนะ คนนั้นแหละเป็นพี่นะแล้วก็โยนิโสมนสิการเห็น ต้นเหตุแห่งการที่จะ ประสบผลสำเร็จหรือจะทำให้แตกร้าว เห็นโทษเห็นภัยเห็นคุณ รู้จักการเกิดการดับ รู้จักคุณรู้จักโทษ รู้จักจำแนกและแจกแจงสิ่งต่างๆความชั่วความเลวความละเอียดความปราณีต เราแยกออกไหม ในสภาวะในขณะปัจจุบันนั้น เราจะใช้ภาษายังไง ที่จะกำราบอารมณ์ตัวเนี้ยที่ให้มันลงได้เพื่อที่ให้เกิดงานมันสำเร็จได้ ในขณะปัจจุบันนั้นๆนั่นคือผู้เป็นพี่ คือต้องยอม ถ้ายอมได้เนี่ยนั่นแหละคือจบแล้วเราจบแล้ว ทุกสิ่งอย่างจบอยู่ที่ตัวเรา มันไม่ได้ไปจบที่คนอื่น ทุกเรื่องเนี่ยมันทุกข์เพราะเราไปปรุงร่วม ทุกเรื่องที่เราทุกข์ เพราะเราไป ยึด ปรุงร่วมกับเขาเท่านั้นเอง <laughs> จะจริงหรือไม่จริงลองดูนะโยมนะอาตมาเห็นอย่างนี้จริงๆนะ เราเนี่ยไปปรุงร่วมกับเขาเท่านั้นเอง เราไปเป็นผู้มีหุ้นส่วนกับเขาเอง แต่เขาเนี่ยก็ทำของเขา เขาก็กินของเขาเขาก็ดูของเขาเขาก็เล่นของเขา ทุกสิ่งอย่างเนี่ยเป็นของของเขากัมมุนาวตติโลโก แต่เราไปร่วม แล้วเราก็เอามาปรุง ตามอวิชชาที่เรามีอยู่ ถ้าเรามีปัญญา25อวิชชาก็75ถ้า50อวิชชาก็50เป็นไปตามลำดับขั้น ปัญญาที่เราได้ บำเพ็ญให้บริสุทธิ์ ปริสุทธาปริโยธาตามุทุกัมมัญญาเนี่ย สะอาดบริสุทธิ์อุเบกขาจิตเราเนี่ย ตามลำดับขั้น ศีล5ศีล8ศีล10จุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลเนี่ย ลำดับพ่อครูบอกว่าเอาให้จบ รู้ให้จบ จบแต่ละขั้น ขั้นโสดาจบหรือยัง ถ้ายังไม่จบก็ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก ขยับขึ้นมาเป็นอธิศีล สกทาคามีจบหรือยังถ้าไม่จบก็ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก อนาคาจบหรือยัง ก็ทำแล้วทำอีก อรหันต์จบหรือยัง ถ้าจบก็ทำแล้วทำอีก ตรวจสอบขึ้นไปอีก บำเพ็ญเพียรไปอีกอนุโพธิสัตว์จบหรือยัง ถ้าจบแล้วก็ทำไปอีก อนิยตะโพธิสัตว์ระดับ6จบหรือยังพ่อครูก็บอกนะ ก็ขยับขึ้นไปเป็นระดับ7ระดับ7เราจบหรือยังล่ะ ถ้าจบแล้วก็ขึ้นขยับเป็นระดับ8อย่างเงี้ย ระดับ8เราจบหรือยัง เราก็จะรู้ของเราเองว่าเราจบแต่ละจบตัวเนี้ย เราก็เป็นผู้ที่ต้องมาพิสูจน์เอง ปัจจัตตังวินยูหิ เราต้องมารู้ด้วยตนเองว่าสิ่งที่เราปฏิบัติเนี่ยจริงหรือไม่จริง การ มาประพฤติปฏิบัติเนี่ยเราจะรู้เลยว่า ของจริงหรือของไม่จริง ต้องมาพิสูจน์เอง อาการจิต เราเทียบเคียงกันสภาวะดู ทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันจะรู้กันน่ะ ไม่ต้องอะไรเยอะ ถ้าเป็นสิ่งอันเดียวกันแล้วมันจะไม่แย้งกันหรอก พูดมาเนี่ยมันใช่มันใช่ใช่ โอ้ใช่ เส้นทางเดียวกันมันใช่ไปหมดอ่ะกากบาทถูกหมดอ่ะ รู้สึกว่า ปัญญามันเพิ่ม ทุกสิ่งอย่างโอ้ใช่เนาะโอ้ แจ่มแจ้งจริงแจ่มแจ้งจริงเนาะ นานแล้วที่เราไม่ได้ยิน นานแล้วที่เราไม่ได้ ฟังคำนี้ที่ปรากฏ จากโสตเราเนาะอย่างเงี้ย เราก็ได้ยินได้ฟังเพิ่ม ปัญญาเรา เพิ่มสัญญาของเรา สัญญาตกผนึกสัญญาตัวเนี้ย เขาเรียกว่าสัญญาเวทยิตนิโรธ สัญญาที่สงบ เก็บสัญญาที่สงบไปทีละเล็กทีละน้อยเก็บทีละเล็กทีละน้อยไปทีละเรื่องทีละประเด็น ทีละประเด็นไปเรื่อยๆที่เราฟังพ่อครูนี่แหละ เป็นสัญญาเวทยิตะ นิโรธ พร้อมที่จะเอาสัญญาตัวนี้แปลงมาเป็นปัญญาต่อสู้ก็ได้ ถ้าไอตัวไหนที่ยังโผล่หน้ามา เปลี่ยนจากสัญญาให้เป็นปัญญา เหมือนกับโยมมี วัตถุดิบอยู่ในคลังอ่ะ พร้อมที่จะเอามาทำอาหารได้หมด ฉันใด เรามีสัญญาที่อบรมดีแล้วจากพ่อครูจากสัตบุรุษ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เราจะมีอาวุธเขาเรียกว่าสุตะ อาวุธคือการฟัง สุตตมยปัญญา สุตตมยปัญญาเนี่ย ปัญญามาจากการฟัง เป็นอาวุธอย่างหนึ่งที่ไว้ฆ่ากิเลส เพราะว่าฟังมาแล้วมันจะเกิดปัญญาสติ ที่จะเต็มอยู่เสมอ ให้เราสามารถจดจ่อจดจ้อง อยู่กับศีล จนตั้งมั่นด้วยปัญญารอบ อบรมเต็มอยู่ตลอดเวลาเต็มร้อยสติเราเต็มร้อยคือเราเดินโพชฌงค์เต็มร้อยอ่ะ อยู่เสมอด้วยความเพียร เนี่ยนี่คือการเดินอยู่ในสังกัปปะเต็มร้อยเสมอสติกับวายามะเพราะครูพูดเนี่ยมันโอ้โหมัน แจ่มแจ้งนะอาตมาว่า มันน่าจะชัดนะ พ่อครูพูดเนี่ยชัดมากๆเลยนะ มันไม่รู้จะชัดยังไงอะนะอาตมาว่าดวงอาทิตย์นี่ก็ ว่าชัดแล้วพ่อครูยิ่งชัดกว่าอีกอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าญาติโยมจะชัดหรือเปล่านะแต่อาตมาชัดจริงๆอย่างเงี้ย มันน่าจะ แจ่มแจ้ง ผู้มีธุลีในดวงตาน้อยน่าจะมองเห็นตรงจุดนี้สามารถทำให้ตนเองได้เป็นผู้ที่มีมรรคมีผล เกิดอริยคุณในทางปฏิบัติ ในทางเส้นนี้ เส้นทางมรรคมีองค์8โพชฌงค์7หรือโพธิปักขิยธรรม37นี้แหละ น้อมเอามาปฏิบัติจรณะ15วิชา8ที่พ่อครู เวลาเราสวดนะจรณะวิชา สัมปันโนเนี่ย วิชาจรณะสัมปันโนวิชา8กับจรณะ15เนี่ย เอามาประพฤติปฏิบัติตามหลักตัวเนี้ย ก็จะเกิดเป็นผู้ที่ มีวรรณะ9เป็นคนที่เลี้ยงง่ายบำรุงง่าย มักน้อยสันโดษขัดเกลาพวกนี้เกิดขึ้น ก็ชีวิตก็จะมีแต่ กุศลช่วยเหลือคนอื่น ทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าต้องโมทนานะมีจิตอาสาที่มา ช่วยเหลือสังเกตดูดิเจ้าสัวใหญ่ๆเนี่ยเสียสละ อะไรเมืองทองธานีโอ้โห อย่างเงี้ยน่าสรรเสริญนะอาตมาสรรเสริญเลยนะ ย
เสียสัละทำเป็นโรงพยาบาลสนามใช่ไหม
ง ครับผมยังนึกถึงเจ้าสัวใหญ่ๆหลายองค์หลายท่าน นึกถึงนะ อย่าพลาดนะ อย่าพลาดนะท่าน เจ้าสัวหลายๆเจ้าสัวเนี่ยฝากไปเลยนะ อาตมาก็ประทับใจท่าน โยมท่านหนึ่งนะ เคย อาตมาเคยอยู่ทำงานร่วมด้วยนะก็คุยกันนะ โอ้โหฟังธรรมะก็รู้สึกว่า บริหารเป็นนักบริหาร ในยุคนั้น บริหารลูกน้องก็ประมาณ150คน ต้นทุนก็ประมาณ 9,000 ล้าน มีเงินประมาณ 9,000 ล้าน ก็คุยกัน คุยกับอาตมาอาตมาก็คุยกับแลกเปลี่ยนกันเนาะ ไม่ได้คุยได้นานก็ไปคุยกับโยมเขา โอ้โหก็บอกท่าน คนเราเนี่ยมันไม่มีอะไรนะ มันไปยึดกันเฉยๆแค่นั้นเอง มันไปยึด ทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันเป็นของ ทั้งๆที่ โยมเขาก็ ครองเรือนนะอาตมาดูแล้วอาตมาเห็นโอ้โหเห็น ทำไมมันสอดคล้องกับ ที่เรา เห็นจัง ก็เลยชมเขานะ โยมเนี่ยสามารถที่จะ รู้ได้ แสดงว่ามีบารมีเก่านะเนี่ยสอดคล้องกันอย่างเงี้ย เห็นอาการจิตของตนเองเนี่ยมีสติ อ่านอารมณ์และควบคุมอารมณ์ตนเองได้เนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วแหละ เขาบอกว่าเขาล่มสลายตอนปี 40เขาเรียกว่า ฟองสบู่แตกตอนนั้นน่ะ ธุรกิจ ของเขาเนี่ย 9,000 ล้าน ล่มเลย รู้สึกว่าโอ้โหกว่าจะตั้งตัวได้ไม่รู้ ตอนนี้ไม่รู้ตั้งแต่เขาก็ตั้งจิตตั้งใจดีขึ้นนะ ก็รู้สึกว่าทุกวันนี้ก็ ยังพอได้อยู่ก็ถามสภาวะจิตเขา ก็รู้สึกว่า โอ้ มีทางนี้ทางเดียว อยากจะบวช ตอนนี้อยากจะบวชอายุเท่าไหร่ละโยม70แล้ว บอกโอ้โหบวชเนี่ยโยมได้บวชใจแล้ว อาตมาก็เลยบอกโยมบวชใจแล้วโยมได้ทำอย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ยนี่ถือว่าตามศีลนี่แหละเอาตามศีลเนี่ยศีลห้าเนี่ย ถือศีลห้าให้ดีแล้วก็ขยับไปศีลแปด เขาก็พยายามทำตามศีลนี่แหละเขาบอกให้มีสติตามศีล คนเราเนี่ยแค่เนี้ยไม่ต้องเอาอะไรเยอะบอกแค่ศีลห้านี่ละท่านบอกผมก็ทำแค่เนี้ยแหละ เนี่ยอุ๊บ อาตมาก็ เข้าข่ายแล้ว เข้าข่ายแล้วล่ะเส้นทางเนี้ย โยมทำไปเถอะ ถ้าเดินอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ผิด เพราะว่าเดิน เขาเรียกว่าเดินในมรรคสังกัปปะ มีสติห้อมล้อมเพียรอ่านอยู่เสมอ ไม่ให้ผิดศีล แล้วมันก็ตั้งมั่นด้วยปัญญารอบรู้ เขาเรียกว่าสังขาร วจีสังขารพูดก็จะไม่ผิดศีลละ กระทำก็จะไม่ผิดศีลละ คอยสังวรสำรวมอยู่ในนั้น ฟังดูก็โอ้โหคุยกันก็นานพอสมควรนะ ก็รู้สึกว่าได้แลกเปลี่ยนกัน แต่อาตมาก็นานที่จะแลกเปลี่ยนนะ ญาติโยมท่านเนี้ย ก็รู้สึกว่าก็ประทับใจนะ ประทับใจ ตรงจุดเนี้ยก็เลยเอาสิ่งที่ประทับใจ ท่านเนี้ยที่อาตมากราบนะ กราบขอออกมาบวช กราบออกมาบวชก็นับถือเหมือนพ่ออย่างเงี้ยคนหนึ่งเหมือนกัน นี่ก็มาเล่าความรู้สึกให้ฟังเนาะ ก็ชื่นชม ญาติโยมที่อยู่ในวัดเหมือนกันเนาะ ที่อยู่ได้ ตรงจุดเนี้ย ก็ไม่ใช่ว่าจะไปชื่นชมคนภายนอก ที่อยู่ทางไกลเนาะ แต่ก็ขอชื่นชมญาติโยมที่มาอยู่ในวัด ได้โอ้โหเห็นอาการจิตสู้ในใจ บำเพ็ญ โอ้โห ก็เรียกว่าตะลุยไฟ อะไรที่หนังสือพ่อครูว่าเนี่ย <laughs> ตะลุยไฟ ในใจตนเอง ตะลุยไฟตะไลเพลิงในใจตน เกิดเป็นดวงปัญญาเกิดขึ้นได้เนี่ยก็อาตมาก็ขอชื่นชมทุกท่านเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ อาตมาก็ได้กำลังใจจากโยมเหมือนกันนะ ก็ไม่ได้เก่งมาจากไหนนะ ก็เป็นคนที่ไม่เก่งมาแต่เกิดนะ ก็มาเรียนรู้ กับชาวโศกนี่แหละก็ถาม ชีวิตนี้ก็ถามว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันปฏิบัติยังไงอ่ะ ถามหลวงปู่สุขนะ ท่านก็มรณะไปแล้ว ท่านฉันมังสวิรัตินะ อยู่วัดป่าพรหมวิหารพิจิตรอำเภอสามงาม ก็สักเป็นปู่นี่แหละ ก็สักเป็นปู่ ก็รู้สึกว่า ปฏิบัติธรรมเนี่ยปฏิบัติอย่างไรอาตมาถามนะ ท่านก็บอกว่าปฏิบัติไปเถอะมันจะรู้เอง แค่เนี้ย <laughs> อาตมาก็งงเอ๊ะปฏิบัติยังไงมันจะรู้เองมันจะรู้เอง ก็ได้แต่เล่นแต่กสิณนะเดินจงกรมเล่นกสิณน้ำไฟลมอยู่แค่นั้นเอง เล่นไปเล่นมาก็อยู่แค่นี้เอ๊ะแค่นี้เหรอ ก็เลยตามหานะ ก็รู้สึกได้มาเจอ ชาวโศกนี่แหละ ได้เห็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติอ่านมา ตามจรณะ15เนี่ย วิชา8เนี่ยอาตมาก็ชัดเจนมากขึ้นนะ ชัดเจนมากขึ้น ก็รู้สึกว่า ก็เชื่อมั่นนะ เชื่อมั่นอาตมาเชื่อมั่นตั้งแต่ก้าวเข้ามาอโศกครั้งแรกนะ แต่จะออกหลายครั้งเหมือนกัน <laughs> จะออกจากอโศกเนี่ยหลายครั้งแต่เชื่อมั่นมาก เชื่อแต่จะออก นี่ก็เป็นมานะอัตตาอย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะ ก็ต้องมาฝึกลดละ มานะอัตตาของตนเองเหมือนกันต้นเนี้ย อาตมาก็รู้สึกว่า ก็เป็นจุดที่ บกพร่องของตนเองที่จะเอามาปรับปรุงแก้ไขเนาะ ที่จะทำให้มัน สงบมากขึ้นเป็นสมาหิโตตั้งมั่นมากขึ้นกว่านี้ ก็อย่าไปเหวี่ยงมากอะไรเล่นมากตีลังกาเล่นมาก <laughs> ก็รู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างก็คะนองอาตมาก็ยอมรับว่าอาตมาคะนองนะ สายที่ ห่ามก็รู้สึกว่าห่ามแต่ห่ามแบบพยายามคลาสสิกหน่อย ก็เรียกว่า พยายามให้มันคม แล้วก็พยายามให้มันเย็นอย่างที่พ่อครูว่านะแต่ชื่อเดิมอาตมานี่ชื่อเสานะ เสา เป็นวันเสาร์นะ ชื่อเดิม ตระกูลพรหมนะพรหมวงศ์นะอาตมานี่ตระกูลพรหมวงศ์ นะตระกูลพระพรหม <laughs> กูนั่นน่ะใหญ่อย่างนั้นนะเนี่ยอย่างนั้นนะ กูนั่นใหญ่กูนั่นใหญ่เนี่ยตระกูลพรหมเนี่ย มันก็เลยไม่ยอม ยอมแต่ กายกรรมแต่บางทีมันก็ใจมันจะไม่ยอมกูละใหญ่กูละใหญ่เนี่ยเกิดมาเป็นพรหมไง เกิดเป็นพรหมเกิดในตระกูลพรหมเอาไว้ง่าย แต่เป็นคนจน ดีตรงนี้ แต่ถ้าตระกูลพรหมแล้ว เป็นเจ้าสัวแล้วซวยเลยคราวนี้ <laughs> ซวยเลย ดี ที่จน ตระกูลพรหมเนี่ย ดีที่จน ตารวยนะโอ้โหมันจะกลางขนาดไหนอะ อาตมาเห็นแล้วโอ้โหมันจะกลาง ไม่เอาหน้าใครเลย เราจนเนี่ยโอ้โหเราจะได้เจียมตัวเจียมตนสังวรมากขึ้น โอ้มีอะไรบ้างครับผมช่วยไหมครับ มีอะไรบ้างมากครับเนี่ย เอาขอโทษนะครับผม โอ้มันได้เห็นใจนะ อาตมานี่เห็นใจ เราได้ยอมนะยอมผู้หญิงใช้ให้ไปหยิบรองเท้าอาตมาก็ไปนะ ไปทำได้นะ จนเขาด่าเลยนะอะไรเป็นผู้ชายอะไร <laughs> ชายให้ไปหยิบรองเท้าก็ไปนะ อาตมาก็มันก็ไม่ได้เสียอะไรเนี่ยเรา ทำเราได้ยอมอ่ะ เราได้ยอมแล้วอ่านจิตดูใจแล้วว่าใจเราเป็นอย่างไร ได้เรียนรู้ ในชีวิตนี้อาตมาคิดว่าหนึ่งชีวิตคือการเรียนรู้ ได้มาเรียนรู้ รู้ตัวเราและรู้คนอื่น เขาก็ชอบ เราก็ชอบ เขาก็ชัง เราก็ชัง สรุปแล้ว เราจะ ทำใจยังไง จะวางใจยังไง จะปฏิบัติใจเรายังไง อาตมาก็พยายามแสวงหานะ แสวงหาก็อย่างที่ว่าเนี่ยมาเจอชาวโศกเนี่ยได้มารู้ ว่าตนเองเนี่ยมาถูกทางแล้ว มาถูกทาง ก็พยายามที่จะภาคเพียรไปเรื่อยๆเนาะ ก็พยายามอยู่กับชาวโศก พยายามไม่ให้ เป็นสมณะที่ หนักอกหนักใจจาก พ่อครูนะ แล้วก็อุปัชฌาย์อาจารย์ ภันเตอาวุโสนะ ก็รู้สึกว่าพยายามภาคเพียรนะ ภาคเพียรตรงจุดนี้ ให้มากขึ้นเนาะ ก็พยายามตรวจสอบตนเอง จุดไหนที่เรายัง บกพร่อง ยังภาคเพียรยังไม่สมบูรณ์ยังไม่เต็ม ก็พยายามภาคเพียร แต่อาตมาเนี้ยมาบำเพ็ญนะ ชาติเนี้ยอาตมาขอมาบำเพ็ญ มาบำเพ็ญร่วมด้วยกับชาวโศก ก็ได้เห็นผู้ที่มาบำเพ็ญพระโพธิสัตว์หลายองค์อยู่หรอกนะ อาตมาชาตินี้ก็ขอมาบำเพ็ญ มีอะไรตกบกพร่องขาดเกินก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงทางกายกรรม วจีกรรมมโนกรรมเนาะ บางทีอาตมาก็เหมือนกับลิงนะ มันอาจจะกระโดดโลดเต้นไปเหมือนลิงนะสาย วิตกจริตนะ80อสงไขยมาอาศัย20อสงไขยนี่ก็ ต้องเรียนรู้เยอะอีกเหมือนกันนะ ก็อยากจะมาเรียนรู้20อสงไขยนะว่าถ้า80อสงไขยเนี่ยมันนานเกินไปนะ อาตมาก็ อยากจะยอมลงมา เรียนดูซิว่า20อสงไขยเนี่ยมันเร็วกว่านะ ถ้า80อสงไขยเนี่ยมันนานไป แต่ ก็สนุกมานานแล้วแหละ ก็ลงมา20อสงไขยบ้างนะ อยู่กับครูบาอาจารย์ที่ท่านเห็นว่ามาทางนี้น่าจะดีนะ ถ้าไปทางนู้นมันอาจจะนาน <laughs> อีวิโลกิเตสวนนี่นานนะ <laughs> ลงมาสมณะโคดมเนี่ยน่าจะใกล้ๆเคียงๆสบายๆนะ ไปอีวิโลกิเตสวนเนี่ยนานจริงๆอ่ะ ใจอาตมานี่อยากจะช่วยให้หมดทุกคนเลยนะ ในลานนานี่อยู่ในข่ายอาตมาหมดนะ ตายแทนได้หมดไว้ง่ายๆเอวัง
สาธุ